สวัสดีค่ะ อังโกะอังกฤษจากช่อง angsumein ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Magic E กันค่ะ Magic เนี่ยหมายถึงเวทมนต์หรือมายากล มายากลจากตัว E จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ไปฝึกสะกดคำศัพท์ในหมวดสระ A E I O U กันใช่ไหมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายของใต้คลิปนี้เลยค่ะ สระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีอยู่ 5 ตัวได้แก่ A E I O and U ทีนี้นะคะ Magic E เนี่ยด้วยความที่มันเป็นมายากลนะคะ พอมันเข้าไปต่อท้ายคำศัพท์คำไหนปุ๊บเนี่ยคำเหล่านั้นนะเสียงสระของมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่น ตัว A จากที่เป็นเสียงแอะก็จะกลายเป็นเสียง A ตัว E จากที่เป็นเสียงเอก็จะกลายเป็นเสียง E ตัว I จากที่เป็นเสียง E ก็จะกลายเป็นเสียง I ตัว O จากที่เป็นเสียงสระอก็จะกลายเป็นเสียง O ตัว U จากที่เป็นเสียงสระอะก็จะกลายเป็นเสียง U หรือ U จำง่ายๆเลยนะคะ ตัว A ก็คือเสียง A ตัว I ก็คือเสียง I ตัว O ก็คือเสียง O และตัว U ก็คือเสียง U หรือ U นั่นเองค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างกันนะ คำแรกก็คือคำว่า mad m a d mad พอเราเติมตัว e เข้าไป m a d made hat h a t hat พอเติมตัว e เข้าไป h a t hate tap t a p tap พอเติมตัว e เข้าไป t a p tape win w i n win เติม e เข้าไป w I n wine fin f I n fin เติม e เข้าไป f I n fine rid r i d rid เติม e เข้าไป r I d ride not n o t not พอเติมตัว e เข้าไป n o t note hop h o p hop พอเติม e เข้าไป h o p hope ตัว u ก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อมันไปอยู่ในคำไหนเนี่ย เราจะออกเสียงยอยักษ์เข้าไปด้วย ลองดูตัวอย่างกันนะ hug h a g hug พอเติม e เข้าไป h u j huge มันจะเหมือนคำควบกล้ำนะคะ แต่ว่าเป็นคำควบกล้ำที่มียอยักษ์ h y u huge huge cut k a t cut พอเติม e เข้าไป k u t cute tub t a b tub พอเติม e เข้าไป t u B tube. Good job. และทั้งหมดนี้ก็คือการสะกดคำแบบ magic e นอกเหนือจากคำเหล่านี้ยังมีคำไหนอีกบ้าง ถ้าใครคิดออกสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ goodbye. Have a nice day. See you next clip. Thanks for watching.